หักใหม่นะ
เหยียบโอ้เหยียบ
ระวังเลยน้ำลายได้นะมันนะ
ทุบลงไปเทปูนใช่เทปูนใช่แล้วนะนี่เนาะ
มานนี่เด้อค่อยมื้อนี้
เจออีกแล้วเนาะ
ไปว่านี่ก็เหยียบตอปอ
โอ
เออ้มามื้อนี้เหยียบหยังนี่
น้ำนกเข้า
น้ำนกเข้า โอ้ย
เป็นน้ำเพลงบ่
มานดี ที่มื้อนี้นะยังมีคนมาเหยียบอีกเนาะ วานนี้ก็ไปหาทางน้องดาก็เหยียบมันตะปูพี่น้องเอ้ย
เนี่ยหมานเนาะเจ้าเนาะ
มานดี
หยับเลย
แต่ว่ามีบ่าวได้ซอยอยู่เนาะ
เนาะ
เลย ปูนเลย สบาย
อืม
มันจังบ่เสียเวลาเฮา
โปะไอ้ หน้าผากข่อยโอ้คือสีม่วนเด้อเนาะ
อืม
เรียบร้อยแล้ว
เสียง เจ้าลุ่มข้างบนเลยเจ้า
ตัวเห็นดาวเลยนะ
เห็นดาวเลย
อ่ามิ่งมิ่งบ่ได้
น้ำเสียมนี่บ่
เออ
<laughs>
เชิงหน้าผากข่อยงามจังเจ้า
ผักเราก็งามดีเนาะ
โอ้น้องเอ้ย อ่าจ้ะ
ขออนุญาตเด้อพี่น้องเราจะผ่าจะมีแน่
จับดีเลยหลุดพุ่นบ่ไหวเลย
เนาะ
เนาะ
ผู้นั่งอันมือกล้องก็ใกล้เจ้า
เออ
ว่าใส่เอาแล้วดิ
อ่าปิ้วอยู่หน้าผากโอ้ยบ่ได้เว้าเลยน่ะ เอาพี่น้องเนาะ ต่อกันเลยพี่น้องเนาะกับสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คน หรือว่าสิเป็นทางฝั่งลาวฝั่งไทยต่างต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง บ่าวซาลีอุทุมพรอีกแล้วพี่น้องเนาะ พาติดตัวพี่น้องเนาะอ่าก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องเนาะ อ่ารับชมทางช่องบ่าวซาลีเด้อพี่น้องเนาะโอ้เห็นหยังนี่ท่านนะพี่น้องเอ้ย อ่ามันลุกกุ๊กกัวอยู่เนาะ เออ อืมแต่ม่วนแท้เนาะ
ไทยเพิ่นปลาต้องไทยเพิ่น
โดยโดยสบายดีเด้อ
สบายดีพี่น้องเนาะ
สบายดีเนาะ
เบิดทุกคนทุกช่อง
โดยเนาะอาจักสินบทางใดเนาะโดยสบายดีเนาะ
เลยเอาสบายดีสบายดีเอาเข้ามากับไผมื้อนี่
โอ้เอา อ่าเมียมานำพี่น้องเนาะ
ภรรยามานำบ่
อ่า
บ่
เอา
เมียจะบ่นะ
พกพกเมียมาเลยมื้อนี้พี่น้องเนาะ
โอ้พกเมียมานำมัน
แม่น
นึกว่าอันเมียปล่อย
ไปทางไหนล่ะ
<laughs> โดยโดยเนาะ อ่ามามานี่ ไปแต่ขุดคุมมื้อนี่
<laughs> มือเองบ่
อ่า มือเองมื้อนี้มือก็ทันได้เช้าอยู่เนาะ
อื้อ เป็นยังอะนะ
อ่า
โอ้ไม่บา
ปล่อยเร็ว
โดยโดย
เสร็จวีวีแล้วเนาะ
อ่าที่เดียว โอ้
ประมาณนั้นแหละพี่น้องเนาะ
นี่วันนี้
หืม
คุมคุขุดเมื่อวานนี่บ่นี่นะ
แม่นคุณเมื่อวานนี่แหละ
ได้เสียมนะ
อ๋อที่เดียว
เฮ้ย
เฮ้ยว่าไรหายว่าไร
ฮะ บ่ขุดขุมไว้ก่อนนะ
ยังซาน่ะ
ขุดขุมไว้ก่อนก็ได้
โดยสบายดีเด้อทางช่องดาวหัวค่ำเนาะ เฮ็ด
หาเสียมบ่น่ะ
ขุดขุมทาง
เราหาเสีย
หัว
กินนี้
แตวเพิ่น
นี่พี่พี่เสียมอยู่พี่
นี่พ่อนะ
พอแล้วบ่
ตัวนั้นมันเบา
มันคืออันไม้คารักกระดอเนาะ
อืม
เออ
ล่ามเสียมเขาก็ล่ามพื้นเนาะ
เออล่ามพื้นน่ะนะ
เสียมบ่ตาเฮ็ดมื้อนั้นจ้ะ
<laughs> โดยโดย
แม่นบ่เอ้ย
อ่าติ อ่ะพี่น้องเอ้ย
เออ เป็นเป็นผู้เนาะ
อ่าน้อยๆให้เอ้ยเตียวก็ได้เนาะ
อืม
อ่า
มันเชิง
มันก็ขุดบ่เข้าได้เนาะมันผุอะ
ขุดอยู่ในเชือกที่ได้ใช่ไหม
ว่ามันเชิงกัน
ให้มันเชิงกันแล้ว
เชือกนี้ขุดอยู่ในพี่
เนาะ
แมน
มันสิออกนอกเนาะ
มันออกนอกเชือกนะ
ดินเพิ่นเด้อ
ตัวตัวนั้น ทาง มาน้อยเพิ่นขุดพิษ
เว้าแล้วนะข้างเสาให้มันอยู่ข้างอันนั้นเฮียงกับอ่าเส้นเชือก
ออกข้างนอกพี่บ่
แมนนี่เพราะว่า
อยู่ในพี่แหละ
เราต้องขุดพังทั้งดินเฮา
อ่าเสามันอยู่ทางเฮาอยู่แล้วเสา
โดยโดย
แมน
อืม
จะพูดว่าไปเฮ็ดตามเสียง
ยัก
มอตา
กระดอกกระเดี่ยเลย
สมกับคนนี่ดิ
ใหญ่คือเจ้าของ
โพดโพเนาะล่ามเสียมก็ให้ก็ล่ามพื้นบึกดี
เดี๋ยวดิ
อ่าก็บ่คิดว่าเป็นล่ามเสียมจุไผแล้วพี่น้องเอ้ย
รู้ว่า
เดี๋ยวเอาผ้ามาดูสิเตียว
<laughs>
พันนะนี่ออกปะ
เออเออเออ
พักใหม่นะ
เหยียบโอ้เหยียบ
ระวังเลยน้ำลายได้นะมันนะ
ทุบลงไปเทปูนใช่เทปูนใช่แล้วนะนี่เนาะ
มานี่เด้อค่อยมื้อนี้
เจออีกแล้วเนาะ
ไปว่านี่ก็เหยียบตอปอ
โอ
เออ้มามื้อนี้เหยียบหยังนี่
น้ำนกเข้า
น้ำนกเข้า โอ้ย
เป็นน้ำเพลงบ่
มานดี ที่มื้อนี้นะยังมีคนมาเหยียบอีกเนาะ วานนี้ก็ไปหาทางน้องดาก็เหยียบมันตะปูพี่น้องเอ้ย
เนี่ยหมานเนาะเจ้าเนาะ
มานดี
แต่ว่ามีบ่าวได้ซอยอยู่เนาะ
หยับเลย
เนาะ
เลย
บ่ยากเดี๋ยวบ่อะไรพาลุย
สถานที่ที่ที่เก่า
จัดการให้
อืม อืมมันก็โตเลยเนาะ
โดยโดย
อืม
บ่ย่านบ่ย่านเนาะ เอาเฮ้ยจัดการ กุจุยกุจุยกุจุย
อ่านะ ที่มันต่อออกไป
เสียม <laughs> เสียมบ่เข้าเนาะ
มีต่อมีจะหักไหมหน่อย
มัน
โอ้นี่
โอ้ยเสียมมันหักแล้ว
เงาได้มองเขาตัดเลย
หาเสียมก่อน
มีอีกบ่เอ่ย
นี่อยู่
แต่มันมันอยากหลอนเนาะ
อ๋อ
มันหลอก
โดยโดยโดย
บ่ได้ร้อนจักดิบ่คำเลย
หึ
จะว่าบางตัวไม้นั่น
ยังเปียกเปียก
จูดมันนั่นจักบ่
เปียกพี่อยู่
ขุดไว้อีชื่อบ่บ่ได้อันเอาลงมื้อนี้บ่
เอาลง
พุดแล้วพูดแล้วว่า
ขุดคุมแล้วกัน
คุณแล้วเบิด จังเอาลงเนาะ
สุดแล้วก็
หน่อย เพราะว่าเฮาขุดแล้วเฮาเอาลงที่ละคุมมันเสียเวลา มีแต่ว่าเฮาขุดคุมไว้คุมไว้แต่เฮา
พุดให้มันแล้วจัง เก็บลงใส่เก็บลงใส่ดูติ
เก็บลงใช้แล้วเทปูนเลย สบาย
อืม
มันจังบ่เสียเวลาเฮา
โปะไอ้หน้าผากข่อยโอ้คือสีม่วนเด้อเนาะ
อืม
เรียบร้อยแล้ว
เสียง เจ้าลุ่มข้างบนเลยจ้ะ
ตัวเห็นดาวเลยนะ
เห็นดาวเลย
อ่ามิ่งมิ่งบ่ได้
ด้ามเสียมอยู่บ่
เออ
<laughs>
คือเชิงหน้าผากข่อยงามจังเสีย
ผักเราก็งามดีเนาะ
โอ้ลองดู อ่าจ้ะ
ขออนุญาตเด้อพี่น้องเราจะผ่าจะมีดแน่
จับดีเลยหลุดพุ่นบ่ไหวเลย
เนาะ
เนาะ
ผู้นั่งอันมือกล้องก็ใกล้เจ้า
อืม
เออ <laughs> อ่า
ว่าใส่เอาแล้วดิ
ปิ้วอยู่หน้าผากโอ้ยบ่ได้เว้าเลยน่ะ
สิเด็ดสำไรก็บ่เอาเด้อเนาะ
เออ
<laughs>
โอ้ยโยนสิกองพื้นแล้วผม
เนาะ
จุย้อนเด้อ
เนาะ เอ้า
<laughs>
เลย เสียมเฮาบ่เห็นอันหนึง
ฮะ
เอ้า
อ้าวมีแต่ของหายชาวเตวเนี่ย
บ่เห็นอีกแล้ว
ของเพิ่น
เสียมหาย
มื้อนั้นเสียมบ่อนาผ้าบ่เห็นมื้อนี้เสียมบ่เห็นมื้อนี้
อ๋อมีแต่แนวหายเนาะ
ลงบน
มีแต่แนวหายหาย
ลงบนไว้ไปจักเอ้ย
โดยโดย
ฮะ
เขายืมไปแล้วเขาบ่เอามา
โอ้มีคนยืมไปแล้วอันเพิ่นบ่ได้เอามาส่ง
ยืมแล้วเพิ่นบ่ได้มาคืนเนาะ
เออถ้าฮู้จักคนยืมก็บ่ยากดอก
เนาะ
จะฮู้อยู่บ่คนยืม
เออ
โอ้
อืม
แต่เขาว่าบ่เห็นเขาก็ว่าบ่เห็น
เราฮู้อยู่
แล้วเลยติ มีจิรีเลยบ่
โดยโดย
บ่เป็นหยัง
ก็เขาว่าบ่เห็นแล้ว
บ่เป็นหยังเนาะ
เนาะ
ก็แล้วเนาะ
เพิ่นว่าบ่เห็นแล้วก็อย่าเพิ่นเนาะ
นี่
อืมฮึโอ้
ใช่นะเตะออกยังเชือกน่ะบ่เตะออกเลย
มัน
เอานี่มันวุดอยู่นี่
เออ
อย่ามันอย่ามันเสียบ
ละกะไว้
กาไว้เด้
เตะออกให้ออกเลยเด้
<laughs> ผู้
ดินเจ้าแห่งกว้างเลยติ
อ่าผู้ขุดนำหลังบ่ฮู้ละหน่อย
โอ้ย
เอาอีกแล้ว
เวอร์ออกเวอร์ออกเนาะ
เจ้าสิได้ดินกว้างออกไปเลยนะ
เลย
เออกว้างอยู่แต่ว่าเจ้าของดินเนี่ยเพิ่นสิสูนไป
เป็นเรื่องอีกแล้วดิ
เออ
บ่เป็นหยังเพิ่มเงินให้อีก
<laughs>
เอาใช้มาเพิ่มเนาะสาวแตว
มันมันบ่มีเงินเพิ่มนี่แหละเนาะ
ปรุงได้เด้บัด
คันสิไปรับจ้างเกี่ยวข้าวกับเขาแล้วเขาสิแล้วเบิดแล้วเนาะ
โอ้ย
แล้วเบิดแล้วบ่นาเจ้าจ้ะ
ยังเหลือแต่ปั้นข้อยก็
ก็บ่ยากหรอก
อืม หักคนแล้วล่ะบ่ว่าไร
บ่บ่ได้ใช้ใช้แต่ข้าวกลาง
อืม
ได้จักร้อยปกติ
โอ้หลายร้อยเติบแล้วเรา
โอ้ยบ่ฮอดละ ปีกายนี่ก็ได้อยู่ ร้อยปีนี้ยังบ่ฮอดดอก
โอ้เถือเติบหนึงอยู่แล้วหั่นก็ได้
อยู่ในประมาณ ห้าหกสิบนี่จักปีนี่
บ่ว่าปีนี้ลาเมียมาเนาะ ได้เข้าสิบ่ฮอด
บ่แม่นบ่บ่มีปุ๋ยใช้ปีนี้
ฮะ โอ
อื้ ม
ปีกะ
มัน
อ่ะบ่ได้ใช้จักสอบเลยบ่จ้ะ
ใช้ปุ๋ยสองชอบหนึ่งปีนี่ ปีกายนี่สี่ชอบพู
สี่สอบ
อ๋อปีนี้ซอง
ปีนี้สอง
เบิดงบประมาณ
บ่มีงบ
เป็นช่วง
โดยโดย
ปีนี้
จะได้ปีหน้าบ่แน่เนาะ
ปีหน้า ก็ยังบ่ฮู้
อ่าบางเทื่อก็บ่ได้ใช้เลยก็มี
บางเทื่อก็บ่ได้ใช้เด้อปีหน้า
<laughs>
เอาขี้หมูขี้งัวไว้
เฮ็ดจักคนนะ
สองคนผัวเมียนะ
วิ่งไหลดาวเป็นธรรมดาเลย
เก่งเฮ็ดได้ซะ
อืมจำเป็นแล้วมัน
จำเป็นนะ
อันเนี้ยจึงมาชมเก่งเดี๋ยวนี้
เออ
ตัวผู้เมียนี่ถือว่าบ่ธรรมดาได้เนาะสู้
อื้อ หูหยังเด้บาด
ให้เฮ็ดได้นะ
ตัวใหม่
ต่อไม้บ่
เออ
โตไม่ดูแล้วบัดนี้เนาะสาวแตว
เออ
หากไม่ดูบ่
โอ้ยจะเป็นได้แล้วครับ
เป็นแม่นแล้ว
เป็นเป็นของเราเลยนะเนาะ
ไป
แม่
เป็นของเอ้ยแตวเลยกกรูตัวนี้
เด็กพี่น้อง
เราให้ตัดเด้อเจ้าของแล้วก็
นั่นไม่ใช่
จงไว้เด้
จงไว้กะ
ตัดมันเหียง
พอดี
จะได้สิเกียนปลายออกก็พอ
ไม่ดีสีงามเด้
เกียนปลายออกก็ได้
อยู่ปลายต้องให้เว้าสรีระขึ้นตัวนี้
โอ้ขอย่านความสูงข่อย
อย่างสูงบ่
อ่าสั่นก็สูงนำหมู่แล้ว <laughs> อ่าแต่ว่าสิขึ้นกกเปื่อยมื้อนั้นก็อ๋อ ขึ้นได้บ่บ่ได้นะ
ทำได้อยู่ล่ะว่าหาของสูงได้ยากล่ะว่า
อ่า
อ่า
เนื้อคิดใหญ่อยู่เด้ติ
ก็ของ คิดน้อยขึ้นใหญ่อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้คันชับนี่
อืม
เสียมได้สิขาด
หากใหญ่ดีบ่บ่อะไร
เสียมได้สิขาดก่อนเลยฮะ
สับเลย
ฮะ
สับเลยบ่เป็นหยัง
เอาควรกี
ทับเลยบ่
เอาควรนั่นหมูมาซับสาวแตว
เลย
คักแน่เลยฉันเดียว ไปใส่แล้วเลย
ไม่หากใหญ่ดีบ่
เฮ้ยบ่ไร
ใหญ่นะ
เอาเลยสินะ
เอาควรหะนะมาซับ
อืมสิแต่ว่าเอาเลยแล้วว่าจัดไปบ่ไรอืม
เออให้บาทเดียว โอ้ยมันย่านฮอดล้านเสียมนี่นะนี่นะ
อ่อนอยู่เด้ ก็คือสิเนาะบ่ได้ก็ได้
อืม
ก็คือใหญ่คือ
บ่ได้คือจัง
บาทแรกบาทบาทแรกบ่เป็นหยังบาทสองแล้วดึงบ่ขึ้นได้บ่
บัดช่องดึงขึ้น
อ๋อ
โอ้
อ่อนอยู่
พอดีเป็นหากยา
โอ้โห
อ๋อเนาะ
ถ้าไปเดียวกันค่ะ
โอ้ จุบบาทเดียว
เฮ้ยแต่ป้ามึงดูเสือ
อืม
อ่า
ได้บ่
โอเคอยู่แล้ววะ
ไปเรื่อยๆเด้อติ
ไปเลย
อืม
กับหลานแล้วนั่งอยู่พุ่นละ
มามุดเข่าหูข่อยเฮ้ย
นาทีเอาลานเลยเนาะ
มุดมุดเข่าหู
หัวโป๊ะแล้ว
อย่างนี้บ่
ออกเลย
เอาดีเด้
หูกันแล้ว
เอ้า
โอ้ฮะ
เข้าทางนี้ออกทางนี้บ่
เอาปิดเลยปิดทางนี้ออกทางนี้
เอา
ยังน่ะ
ห่วย
มุดเข่าหูเลย
โอ้
สร้างว่าเด้อหากะฮู้เด้อนี่
เอาถ้ามันเข่าเนี่ยครับปิดทางนี้มันมืดแล้วมันออกทางเก่า
เออแม่นบ่วะ
ออกไปแต่ที่
ว่าไปแล้ว
เอาอะไรเลย
เนาะ
เจ้าผู้เชื่อจะร้องรถมีแมงไหม้เข่าแล้วมันเข่าทางนี้จะปิดทางนี้
อืม
มันออกเลย
ออกหม้องเก่า
แมนออกทางเก่า
ออกฮู้เก่าบ่
แมน
มันมีอันบนหายใจจัก
แมนมันมืดเด้
เออมืดนี่ก็ว่านั่น
สิไปต่อก็บ่ได้มันก็ออกทางแจ้งพี่แล้วเนาะ
อาโก
โอ้เนาะหากะฮู้ได้บัดนี้
ยพี่น้องเนาะ
อันนี้คือความคิดส่วนตัวข่อยเลย
ก็คิดทันตัว <laughs> โอ้ยเนาะ
ส่วนบุคคลเนาะ
<laughs> อ่า เป็นส่วนบุคคลเนาะโอเค อ่า งัดทางงัดงัดทางงัดต่อทางนี้กันเนาะ
บ่แล้วคนนั้น
ประมาณ
โอ้
ไม่
เขียน
เจอ อีกแล้วอีกแล้ว
ตัวใหม่
มาอีกแล้ว โอ
แต่ฮอดแล้วบ่สามสิบห้าเซนน่ะ
้
บ่ฮอด
ยังฮอดครับ
เลย
เออ
เสียมมันบ่เข้า
เยี่ยมครับ
คุมหนึ่งสามสิบห้าบ่
ก็บ่เป็นหยังเฮาแทกเอาระดับมันได้คันมัน เลิกเฮาก็เคลียร์ดินแล้ว
มีไปของชมบ่
เฮาขุดเพื่อไว้ก็ได้ เพราะว่าเฮายังมีเชือก
อืม
เชือกนิ่งอยู่เนาะ
เทิงอยู่เด้
อ๋อแม่นแม่นแม่น ขุดคือจังขุดกิโลให้เนาะ
เลย
<laughs> จัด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 ไปเลยนี่
ไม่ว่าแต่แต่
เลย
อ่า คักก็ดีหูโอ้
ตอนช่วง เช้ามันจัง
เรื่องห้างไม้ก็เมียนผ้าพันเนาะ
อีกหน่อย
ตัวเทิงก็
มีแต่ช่วงแรงพอนะ
ขุดอัน
เขานะ
ดินออกก่อน
อ๋อห่อนนี่ได้
ยากเลยพี่น้องเอ้ยขุด
อีกดุมนึงเนาะ
ไม่
เลย
ข้างทางก็ขุดไปว่าข้างทาง
บ่เอาแต่ทางหลังก่อน
เสานอนผู้ใดเนาะเสานอนกูกรูผู้ใดเนาะ
เลย
อ๋อจักเสานี่เอ้ยทั้งเบิดนี่
ทางนี้บ่
แม่นทางหลังเฉพาะทางหลัง
มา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 ออกกำลังกาย
นะ
สองสามสี่
นี่ได้
สี่ห้าหกเจ็ดแปด
แปดเสา
ประมาณสิบเสา
สิบเสา อ๋อตัว
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว
มา
พอไรพี่พอไร
ยังนี่สเตล
ขุมกิโลบ่นี่ติ
คุณคุมจิรอบ่นี่
แปดเอา
เสียมแล้วน้อยเสียมมันบ่เข้า
โอ้ย
จุดเป้าหมาย
แปลงให้เราได้เจ้านะ
สานต่อเด้
เนี่ยพอไร อ่าพอไรจัดการเอง
มันก็บ่ได้
อ่า
ได้แล้วก็โยแล้วก็เต็มที่ได้เนาะ
แม่น
ของถนัดอยู่แล้วเราอะ
เยี่ยม
เยี่ยว
เกี่ยว
ขวดเอ็มร้อยว่า
กดเอ็มร้อยล้วน
เห็นเพื่อนน้องแต๋วยังมาทันได้แลกเป็นรังเอ็มร้อยที่ได้กระชอบกระชอบ
<laughs>
สบายดีเด้อว่า
โดยโดยโดยสบายดีเนาะ โดย
โดย
อ่าตัว
เด้อเด้อ
ปูให้นั่งบ่น่ะ
กูให้นั่งไงนี่
อ๋อ <laughs> โอ้ยยังละเมอยืนว่าอะไร
แมน
หมดแล้ว
เอ้ามุดกระหุยอีกเลย
เอาเอาเลยแม่สูตร
สุดอะไร
เอาแม่สูตรจะบอก
เอาไปทาง
อยากให้ลองดูเนาะ
น้ำเสียมคือคักแท้
บ่ต้าได้นี่นะ
ฮะ
บ่ต้าได้นี่
บ่
แม่น
บ่ต้า
อ่า คักเลย
มืออาชีพคักแท้เนาะ
จับบ่ได้
คือ
มันบ่แม่นคุมทางลักได้สเตลเอ้ย
เมื่อยันเสียมว่ะ
คุมไม่ กับคุดกระปูเด้
แบบรุ่นว่าเขาซักไว้ล่มตำบัวแล้วไม่เตะด้วยนะ มันก็คักแล้วเบาไรนะข้างในมันเป็นงูปวกนะมันก็อ่อนวาบหมดแล้ว
โอ้ยถึงหม่องบอนชื่อได้นี่
วาง
จังหน่อยมีแต่หักไม้
หมกอยู่ได้ฮะ
งูบ่
จักมันยังแล้วตามหมกอยู่
หากไหมเจ้า
ไปไหน
เอ้ยตั้งหมก
อ้าวเนาะ
อ่าหากไหมเด้
หักไม้ดิ
หากไหมตั้งมุก
ไม้ตั้งหมก
<laughs>
เว้าบ่ได้เด้ให้เพิ่นทางไว้ตะกี้
อ๋อหมายถึงไห้บ่
ยังเว้าอยู่
ข้อยเราบ่ได้คิดใจไอ้
ไปคุดไปเจอก็มีแล้วเนาะสาวแตว
ข้อยเราบ่ได้คิดใจให้ผู้ใดข้อยตั้งหมก
บ่
เดี๋ยวงูตั้งคอได้ดิ
โอ้งูผู้ใดข้อย
คิดว่างูเห่าบ่
<laughs>
ไปได้สบาย
ถามน้องแตวอยู่มาอยู่มาอยู่นี่หลายเดือนแต่ไปเห็นอยู่ว่างูเห่านะ
บ่
เอาบ่เคยเห็น
บ่เคย
เห็นงูยังชะ
เห็นอยู่งูมันหักบ่เห่า
เออ มันบ่เห่า
มีหยังเฮาซะ
เห็นแต่หมาเห่าแล้วอะ
บ่เห็นแต่หมาเห่า
งูเห็นอยู่บ่เห่า
เห็นแต่หมาเห่างูเห็นอยู่มันบ่เห่าเนาะ
แม่น
เออ
โอ้เนาะเอาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
แบบนั้นเนาะ
ผมมันน่ะบ่ได้เลยอันนี้
คำคมบ่ไล่ <laughs>
เออบ่ธรรมดาเลยอันนี้
น้องแตวบ่มีบ่คำคมตอบบ่ไรนะ
บ่มี
บ่มี <laughs>
<laughs>
โอ้เกิดแตกได้บัดนี้
เกือบแตกแล้ว
เอาเอาทางหลังก่อนเนาะทางหน้าเก็บไว้ก่อนแม่นบ่
แม่นเพราะว่าข้างหลังนี่คนบ่ค่อยเห็นนะเฮาเฮ็ดขี้ได้ก็ได้
เอาตามทางหลังบ้าน
<laughs>
<laughs>
โอ้ยคือว่าซั่นเนาะ
ข้างหลังต้องละเอียดได้ดิ
หลังก้อนว่าซั่นติ
ข้างหน้านะเอาละเอียดแน่
เวลาคนมองเข้ามายังว่าโอ้ไผได้เห็ดกำแพงคืองามแท้บัดนี้
แม่น
เอาบัดมาเบิ่งทางหลังบ้านโดด
เตยเชะอีดิ
เออเท่
ว่าดอกเนาะสาวแตวจะได้งามเบิดทุกมุมหั้นแหละล่ะว่า
โอ้หากว่าคำพูดหัวก็สิแล้วสิเฮ็ดเองบ่
ใช่
เคยเฮ็ดบ่
ทาง ทางนี้ว่าสิ
ก็บ่เคย
ช่วยกันเฮ็ดเองหั้นนะแต่ว่า
โอ้
ทางทางพังทางนั้นนะ ทางบ่บุญเพิ่นจักเพิ่นสิว่าจังไดยังบ่ฮู้
อ๋อทางหน้าน่ะสิให้สร้างคักแน่
จักยังบ่ฮู้นำเพิ่นเดี๋ยวเพิ่น
ดูรายละเอียด
โอ้หากแต่ว่าทางหลังที่นั่น
คอยเฮ็ดไป
อืมเคย
จุมเฮา
คอยเฮ็ด
ไป
พากันซอยกันเฮ็ด
ไปเนาะ
เลย
ออกแห้งกัน
แม่น
อืม เอาสาวน้องแตวเจ้าว่าที่ใดจะติจะชมได้เด้อให้เฮ็ดบ่ดีนี่เว้ารถ
เป็นหยัง
จะว่าข่อยข่อยเฮ็ดผู้เดียวได้
มีปุ๊บแล้วบ่
ต้องต้องย่องอะไรเนาะ
ต้องย่องไหนสแตวเอ้ย
ว่าแต่บ่อยากอัน เว้าใช่สาวน้องแตวเนาะ
โย
ขี้ได้ก็ว่างามไม่สาบานนี่แต่เพิ่นบ่เฮ็ดซอยเด้
แนวมันนะ
แต่เพิ่นบ่เฮ็ดซอยขี้ได้ก็ว่างามแล้ว
โอ้
ได้แล้วบ่
ยัง
หาหักไหม
เนาะ
แต่เราได้เพิ่มเติมให้อีกแล้วอะ
พูดแต่เมื่อวานนี่ติ
อ่ะ
พุด
มื้อนี้
เนาะ
เป็นเหลี่ยมมาเลยสแตว ขุมสุดท้ายแล้วเนาะ
อ่า
หักมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
มาแน่เนาะมาแน่เนาะ
มานแท้นี่
ยังน้องแตวคุดเจ้าเป็นคนมาอันสอบบ่บัดนี้น่ะ
แม่น
เออฉันบอก
เพราะว่าเพิ่นขุดคือหูกระปูนี่
อืม
มันแม่นว่าฮูกระปูเจ้าฮูกบจังน้องแตว
เลย
จากบ้านนี่พายนี่
จักยังบ่ทันนับอยู่ นับมึงดูเจ้า
แปดได้เพราะว่า
แปดบ่
แปดกับเก้านี่ได้
อืมแบบเฮาอันที่น้องแตวนี่ค่าค่าลักปูนนี่เนาะ แล้วก็จะใช้ลักปูนฮุบ แล้วก็กวางเติบอยู่แล้วเหรอ
เจ็ดแปด ถือว่าสิบต้นเนาะ
เด้อเด้อ ระวังเด้อ
โอ้นี่โอ้ยเนาะ
ขายไปสิบต้น
ระวังไขมันบ่
สิลบเลยบ่
น้องแตวมันยังสามารถเสื่องไว้อยู่นี่นะ
กระดง
บ่
จะลง
กระดง
ถิ่มนะ
มาเบิ่งอยู่ห่ะเจ้ามันยังอะนะ
ถิ่มนะบ่
อืม
ผู้ย่างก็ไปเบิ่ง
ตาดีแท้เท่าไรเนี่ย
ไปเบิ่งฮะ
มัวบ่
หมอเตงให้กระปุ
ไปเบิ่งมันยังอะนะ
บอกไปเรียบะงัวแล้วเขาโลนเลยมัน
ได้สแตวเจ้ามีแนวมาเสื่องไว้ยังนี่นะ
นี่แหละเนาะ
อีหยังเด้บัดนี้
เออ
ฮะ
หมอ ตกใจ
ฮะ
หม้อ
คิดว่าจะมีของดี
มันยังเอามาน่ะ
ว่าเอามันยังเกลือมาใส่นะ
มาคาดไปบ่
เลย
บ่โอ้ยเนาะไปเมียนได้ให้มาคาบหม้อบัดนี้
มาเอา เงียบเด้อขอครับ
ผู้มีหักกระโตก มีหักกระโตกสแตว
ข่อยว่าเจ้าถิ่มได้ได้นะ
อืม
เอาเจ้าเกลือมาเมียนพี่จ้ะ
ปาดปาดไว้อยู่กกใหม่มันบ่ไป
มาตากสิ้นแห้ง
โอ้มันลมพัด
ตากไว้กุกไหม
โยเนาะข่อยเดียวเบิ่งข่อยก็เห็นหมอ ข่อยก็ให้สแตวว่าเบิ่งได้เห็นว่าของดอกของดีเพิ่นเด้
เออ
อีกแล้ว อีกแล้ว
บ่ได้
เออเนาะ
เริ่มเด็ดเนาะ
อ่ารับเรียนครับพี่น้องเอ้ย
เอ้ยว่าซั่นเจ้าไปปะเมียนแบบบ่คักแล้วแต่ไงมันปิวมาเอาพี่อะ ยังชานี่นี่นะ
ยังบัดนี้
คำทองมาจ้างน้องแต้ว
บอกให้แล้ว
อันนั้นบ่ฮู้ตอนนั้น
โอ้ยเป็นตาย่านแท้นี่ บ่คุณน่ะพี่น้องเอ้ย
อันนั้นอันนั้นคือสิแม่นแนวอายาวแต่ก่อน
ฮะ
ฮะ
อายาวบ่
อายาว
อีหยังบัดนี้
บ่
อายาว
อะไร
คือหยังน้อบาดอาเยา
คือหยัง
เนี่ยเอาอย่าง
เดี๋ยวได้อายาวล่ะ
อีหยังน้อบัดนี้
หืมยังน้องแต้ว
พระสูตรว่าอะไร
อิหยัง
นี่นะนึกว่าของเด็กน้อยมาเลย
ใช่
เดี๋ยวนี่
ยังยีก
เขาว่าจักมันยังเขาว่า
ยังเนาะบะนี่
เป็นตาย่านแท้
เฮ้ย
โอ้ยอันอยู่ในบัตรนี่พวกต้นนะนี่
เออ
เพิ่นถิ่มบ่ เพิ่นเอามาถิ่ม
อายะ
มันทิ่มแล้ว
น้องแต้วว่าอายะมันยังอายะ
อายาว
อายาวอายาวบ่
ต้นต้น
อาเยา
อายาวคือต้นบ่น้องแต้ว
ภาษาบ้านเราบ่
เออ
แม่น
อาเยาแปลว่าต้น
อืมภาษาละบ้านเราก็
ต้นเก่า
เจ้าก็เว่าภาษาเจ้าเนาะ
<laughs>
ก่อยงงเลย
บ่ได้มาอยู่ที่สิบปีแล้วพังพังภาษาแล้วออกอยู่บ่
พอได้อยู่แต่ว่าเบ้าบ่ได้
พอได้อยู่
เว้าบ่ได้
ลองว่ามึงดูฮะ
เอาก็ยังว่าเว้าบ่ได้พังออก
<laughs>
ฟังออกอยู่แต่ว่าบ่เป็นเนาะ
อืม
เอาจังว่าเมียมีเป็นแบบอยู่กันจังว่าเว่าบ่เป็นบาด
ก็พังออกเบิดทุกคำแต่ว่าเฮาเว้านี่ลิ้นเฮามันแข็งไง
โอ
อ๋อเขาพังอ้อกแต่เขาเว้าบ่ได้
ของเขาจะมีน้ำรับแรบมันบ่
เจ้าต้องเอาอัน
แม่น
ไม้ดีดแล้ว ดีดเจ้า
<laughs>
ดีดเลย
น้องแต้วว่า
แขนอ่อนบ่
ไปเอาแบบนั้นก็โยไปสั่น
โอ้เนาะ
เนาะน้องแต้ว
แฮงดีดแฮงแข็งแล้ว
เออยังดีแขกแล้วมันเจ็บบ่เว้าบ่
<laughs>
เจ็บเนาะ
ได้บ่ได้ดิ โอ้เราพี่น้องเลย อันนี้ได้พากันขุดบุ่มบุ่มว่านี่เนาะ
เลย
อ่าประธานป้องก็จนว่าออกกำลังกายว่าสันเริ่มวีแล้วว่ะ
เจ้าบ่เห็นบ่ที่ข่อยพ่องู
เออ เนอะ
อยู่ใช้น่ะ
โอ้
งูตัวบ่ใหญ่
งู งูเห่าตัวใหญ่ประธานป้องเอาขึ้นในหน้าปก
แล้วมันเห่าอยู่บ่ล่ะบัด
อ๋อ
มันบ่เห่าก็หยังวะ
ตัวนี้ยักษ์สีเฮาอ่ะนี่นี่นี่ นี่
ตัวนี้
มีแต่ตัวนี้แล้วเฮาเนาะ
โอ้เห็นอยู่โตบักใหญ่ซ้ำแขนนี่จ้ะ
บัดไปเห็นตัวจริงบัดเท่านี้ก็อันนี้ติ
เออ
<laughs>
เบิ่งในหน้าปกแล้วซ้ำแขนนี่แหละ
โยขยายเนาะ
เออ
ซูมใกล้เด้จะซูมใกล้อย่างแล้ว
เออเวลาอัน
ยังว่าเราชูมใกล้ไปยัก
เข้าไป
ถ้าว่าออกหน้า
เออ
เบิ่งโดนเอาเลย
จอแล้วบ่มีหยังแท้จริงนะ
<laughs>
แท้อยู่แต่ว่า
บ่น้ำคลิปก็มีอยู่หากแต่มันตัวน้อย
ก็นั่นแหละมันบ่แม่นความจริงนะมันบ่ใหญ่นะ
เออ บัดน้ำหน้าปกแล้วซ้ำแขนน้องแตวนี่แหละ
<laughs> จะใส่ซูมใกล้เนาะ
เห็นข้อบาดบึ้งเด้อ
<laughs>
เออเห็นมันคุมได้เนาะ
เพราะว่าสิเอางูเพราะว่าสิเอางูเดือมผู้ขึ้นวาน
เห็นมากงอกเลยเฮามั่งน่ะมันมีมันหกเลยเฮามั่งเฮาหยังมันก็
อืมฮึ
หาจับมาใส่แล้วดิ
อยู่ในดอนในหยัง
จับไม่ใช่
งูเหลือมว่ะติ
ว่าก็ล่ะน้องแกว่าเฮือนข่อยยังทันแล้วมันต่ำซ้ำน่ะญาติแน่ล่ะ
<laughs> อืมฮึ
ขุดชีมกว้างได้เจ้าก็ว่าจะไปขุดคือหูกระปูได้ว่า ว่าแม้ว่าไรเรายังว่าว่าขุดหู
เออแน่นั่นแล้ว
แนวนั้นแล้วติ
เอาถ้วยนี่ตัก
<laughs>
ทางออกบ่เลย
ตักออกบัด
มอบให้เลยบ่น่ะ
มอบให้เลยได้ขุมเดียวนี่
สุดท้ายเนาะ
สุดท้ายวะ
อ่าเตอ
สุดท้ายบ่นี่ค่ะ
ฮะใจแล้วว่า
บ่แม่น
อะไรก็ย้อนเนาะ
คำเลย
บ่แม่นสุดท้ายคืออ้ายเจ็บบ่แม่นแล้วเนาะ
ไปบัดทีนี้
เออว่าสุดท้ายน้องแตวเจ็บบ่ได้สุดท้ายแม่นแล้วได้อบัด
<laughs> อ่ะพี่น้องเนาะอ่า
แล้วได้
กลุ่มนี้มอบให้สแตลพี่น้องเลย
เสร็จเป็นที่เรียบร้อย เนาะ
หนึ่ง สอง
มีอยู่สิบคุมบ่ซั่นอ่าสิบลักเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเนาะอ่าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนำเนาะ อ่าคำว่าคำจาใดเว้าบ่ม่วนนนหูเนาะต้องขอโทษขออภัยนำ อ่ากราบขอโทษเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาลงแล้วเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะกราบสำบา กับคำว่าสบายดีเด้อสบายดีพี่น้องเอ้ย